สวัสดีค่ะ ช่องเหรียญทองบ้านสวนเด้อค่ะ มื้อนี้ก็สิพาเพื่อนๆมาเฮ็ดอาหารปลาค่ะ อาหารปลาจากฟางข้าวเด้อค่ะเด้อ ใช้ฟางข้าวกับขี้งัวค่ะ อ่า วัตถุดิบที่สิมาเฮ็ดอาหารปลามื้อนี้ก็สิมีขี้งัวเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ฟางข้าว ฟาง ฟางอัดก้อนไว้ค่ะ เป็นฟางแห้งเด้อค่ะเด้อ แล้วก็จะมีแพอันหนึ่งค่ะ เฮ็ดไว้แล้วเด้อค่ะเด้อ ก็บ่ได้เฮ็ดหยังหลายแค่ผูกไม้ไผ่ ไม้ไผ่ใช้ไม้ไผ่หกลำค่ะ หกลำ มาทีนี้ก็มาผูกผูกผูกใส่กันค่ะ ผูกเป็นจุดเป็นจุดค่ะ ให้มันลอยน้ำได้ ทีนี้ก็สิมาเริ่มเฮ็ดอาหารปลาแบบธรรมชาติให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ เราเฮ็ดอาหารปลาแบบนี้มันจะช่วยลดต้นทุนในการเลี้ยงปลาได้หลายเลยค่ะ มาเริ่มเฮ็ดอาหารปลากันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกก็เอาฟางข้าวลงไปก่อนเด้อค่ะ เอาใส่ไปให้ทั่วเลยค่ะ ใส่ไปให้ทั่ว อ่า แพที่เราเฮ็ดไว้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกก็ใส่ฟางลงไปแบบนี้เด้อค่ะเด้อ เอาฟางลงไปกองไว้ก่อน ทีนี้ก็วิดน้ำใส่ค่ะ วิดน้ำใส่พอให้มันชุ่มๆ ค่ะ จากนั้นก็ใส่ขี้งัวลงไปเลยค่ะ เอาขี้งัวโรยลงไปแบบนี้เลยเด้อค่ะ โรยไปให้ทั่วเลยค่ะ ต่อไปแล้วมันก็สิ อ่า ย่อยสลายลงไปแล้วกลายเป็นอาหารปลาค่ะ ก็สิพวกมีพวกแมลง พวกหนอน พวกอิหยังที่มาอาศัยอยู่ค่ะ ก็เป็นอาหารของปลาไปค่ะ จากนั้นก็เฮ็ดชั้นที่สอง ก็เฮ็ดคือเก่าค่ะ เอาเฟืองใส่ พอเราใส่ฟางเสร็จแล้วเราก็เอาใส่ปุ๋ยขี้งัวลงไปเลยค่ะ โรยให้ทั่วเลยค่ะ ก็แล้วแต่เรา เราสิเฮ็ดจักชั้นเนาะค่ะ อันนี้สิเฮ็ดสองชั้นค่ะ ก็สิโรยปุ๋ยขี้งัวลงไปให้ทั่วค่ะ หรือใส่ให้มันหลายหลายก็ได้ค่ะ ใส่ให้เบิดเลย บ่มีจมค่ะ ต่อไปมันก็สิย่อยสลายเข้าไปเรื่อยเรื่อยค่ะ ย่อยสลายลงไปเรื่อยเรื่อย มันก็สิค่อยยุบลงยุบลงค่ะ เราก็มาเติมฟางเติมขี้งัวคือเก่าค่ะ เฮ็ดคือเก่า เราก็สิได้อาหารปลาแบบธรรมชาติโดยที่บ่ต้องให้อาหารปลาเลยก็ได้ค่ะ ทีนี้ก็เอาฟางกลบลงไปอีกค่ะ อันนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้ว คือเอาฟางกลบลงไปค่ะ เอาไปหลายหลายก็ได้ค่ะ เอาลงไปหลายหลาย พอใส่ถั่วแล้วเราก็เอาน้ำหดหดให้มันเปียกค่ะ เอาน้ำสาดน้ำใส่ให้มันเปียกแล้วก็ดันออกไปกลางน้ำเลยค่ะ ให้มันเป็นอาหารของปลา มันก็สิค่อยย่อยสลายก็สิกลายเป็นอาหารปลาค่ะ มีพวกไรแดง พวกแมลง พวกอิหยังมาอาศัยอยู่ในหั้น ดีอีหลีค่ะ สูตรนี้ บ่เปลืองหัวอาหารเลยค่ะ ก็อย่าลืมผูกไว้เด้อค่ะเด้อ ผูกแพเราไว้ ผูกไว้กับฝั่งไว้ค่ะ ผูกไว้กับต้นไม้ต้นหยังก็ได้ค่ะ พอให้มัน อ่า บ่ต้องลอยออกไปไกลค่ะ เวลาเราสิมาเติมอาหาร คือว่าเรามาเติมฟางเติม อ่า ขี้งัวค่ะ เราก็สิได้เติมง่ายง่าย ดึงเข้ามาแล้วก็มาเติมได้เลยค่ะ ย่อยสลาย เป็นอาหารปลา ค่ะ ทีนี้เราก็สิมีอาหารให้ปลากินเนาะค่ะเนาะ ถ้าแม่นเราบ่อยู่บ้านหรือว่าปะไปโดนโดน ไปไสโดนโดนจั่งซี้ เราก็บ่ต้องเป็นห่วงเรื่องอาหารปลาเนาะค่ะ เราได้เฮ็ดอาหารไว้ให้เขาเรียบร้อยค่ะ มันก็สิเกิดไรแดง แล้วก็ขี้งัวขี้ควายมันก็สิมีแมลงมาจับมาอยู่ในหั้น มีในฟางนำค่ะ บัดทีนี้มันก็สิกลายเป็นอาหารให้ปลา ค่ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อค่ะเด้อ มีการเฮ็ดอาหารให้ปลาง่ายง่ายค่ะ ผู้หญิงก็เฮ็ดได้ค่ะ ช่วยลดต้นทุนในการให้อาหารปลา บ่ได้เปลืองเงินซื้ออาหารหลายค่ะ เฮ็ดแบบง่ายง่าย ก็เลียนแบบอาหารสมัยก่อนเนาะค่ะเนาะ ปลาสมัยก่อนก็สิอยู่แบบอยู่ในไร่นาค่ะ ไร่นานั่นก็สิมีฟางข้าว มีงัวมีควายลงไปกินข้าวกินหญ้า แล้วทีนี้เขาก็ขี้ลงไปค่ะ ก็สิกลายเป็นอาหารปลา อันนี้ก็คือกันค่ะ เลียนแบบธรรมชาติสมัยก่อนค่ะ